สวัสดีค่ะ อาจารย์กนกรัตน์ศรีกิจเกษมวัฒน์นะคะ บทเรียนนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องไก่ชนนะคะ ในอดีตนะคะ พันธุ์ไก่ชนเนี่ยถือว่าเป็นมรดกของไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ในสมัยกรุงสุโขทัยนั้น ไก่ชนประดู่หางดำพันธุ์แสมดำนะคะ ได้ชื่อว่าไก่พ่อขุน เนื่องจากว่าเป็นไก่ที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงโปรด ส่วนในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงนำไก่เหลืองหางขาวมาจากบ้านกลางเมืองพิษณุโลกนะคะ ไปชนชนะไก่ของพระมหาอุปราชที่กรุงหงสาวดีไก่พันธุ์นี้จะเป็นที่นิยมเลี้ยงกันตามซุ้มนะคะ ซุ้มที่เลี้ยงไก่ชนก็มักจะมีไก่ชนเหลืองหางขาวเลี้ยงไว้เพื่อเป็นไก่นำโชค และนิยมเรียกชื่อว่าไก่เจ้าเลี้ยงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีไก่เขียวพาลีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรด ซึ่งเป็นไก่ชนของพระยาพิชัยดาบหักนะคะ สำหรับไก่ชนไทยเนี่ยพัฒนามาจากไก่บ้าน มีถิ่นกำเนิดในดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Gallus gallus domesticus นะคะ ไก่ชนในอุดมคติของนักเลงไทย เขาบอกว่าควรจะมีลักษณะเชิงไทย วัยพม่า หนังหนาแบบเวียดนาม ไก่ชนสายพันธุ์ไทยเนี่ยจะมีความว่องไวนะคะ มีมีชั้นเชิงในการต่อสู้ในแบบของเขานะคะ ส่วนพม่าเนี่ยเขาจะไวเขาจะเขามีความว่องไวหลบหลีกอะไรเงี้ยว่องไวนะคะ ส่วนสายพันธุ์เวียดนามจะมีความอดทนสูง อดทนสูงมากสู้บาดเจ็บยังไงก็ยังสู้ต่อแบบนั้นนะคะ พอมารวมกันในเป็นลักษณะในอุดมคติว่าถ้าไก่ตัวไหนมีลักษณะประมาณนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครได้ลักษณะนี้ก็เอาไปฝึกเลี้ยงเก่งๆ แล้วก็นำไปชนต่อสู้กันนะคะ ในการต่อไก่ชนไก่แล้วก็การฝึกไก่เนี่ยมันก็มีการปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ จนกระทั่งมาถึงยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งท่านเนี่ยจะส่งเสริมการทำสวนครัวการเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารแก่แก่ประชาชน ท่านก็ได้นำไก่พันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ มาเลี้ยงเพื่อให้ได้ผลผลิตมากขึ้น อย่างเช่น ไก่พันธุ์เล็กฮอร์น ไก่พันธุ์ออสตราลอป ไก่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะคะ ก็นำมาเลี้ยง ก็เป็นไก่พันธุ์เนื้อไก่พันธุ์ไข่ว่ากันไปนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับพันธุ์ไก่ชนที่ชาวบ้านเลี้ยงอยู่เนี่ย จนกระทั่งไก่ชนเราก็กลายเป็นไก่พันธุ์ทางไป แล้วก็ยังไม่พอท่านก็ประกาศให้เลิกเลี้ยงไก่ชนอีกด้วยนะคะ ทีนี้ไก่ชนเลือดแท้ในยุคสมัยนั้นเนี่ยจึงมีน้อยที่พอจะเหลืออยู่ก็จะแอบเลี้ยงกันบางแห่งเท่านั้นเองนะคะ ทำให้วงการไก่ชนของไทยเนี่ยซบเซาลงไป ครั้นถึงรัฐบาลนายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้มีการฟื้นฟูกีฬาไก่ชนขึ้นมาอีกจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ ในช่วงที่มีการนำไก่เข้ามาในประเทศไทยนั้นน่ะ จังหวัดแถวริมฝั่งโขงนะคะ ก็จะได้นำไก่ชนเวียดนามมาเลี้ยงด้วย ซึ่งก็เป็นไก่พื้นเมืองนะคะ คล้ายไก่พื้นเมืองไทย ทีนี้ไก่ที่ว่าเนี่ยก็จะไม่มีขนที่คอ เขาเรียกว่าไก่ไส้งอนนะคะ บางคนก็เรียกเป็นไก่คอล่อน คือภาษาอังกฤษคือ naked neck นะคะ คือที่คอเนี่ยเขาเกลี้ยงๆนะ ก็เป็นภาษาไทยก็เรียกว่าไก่คอล่อนนะคะ ซึ่งข้อดีของไก่ที่มีลักษณะแบบนี้ เขาจะมีความอดทนมาก อดทนต่อสภาพแวดล้อม ต่อโรค ต่ออ่าความเปลี่ยนแปลงของอากาศนะคะ ซึ่งก็จะมีความอดทนยังไม่พออ่าแล้วพอว่ากันด้วยตัวผู้ เมื่อเมื่อเมื่อเขามาเป็นไก่ชน ก็จะมีความอดทนสูงมากเช่นเดียวกันนะคะ หนังก็จะหนานะคะ ต่อมารสนิยมการเลี้ยงไก่ชนของคนไทยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ไปเลี้ยงไปนิยมเลี้ยงไก่พม่า ซึ่งเป็นไก่ที่มีขนาดเล็กนะคะ เกษตรกรไทยนะคะ นิยมการเลี้ยงไก่ชนมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้นำไก่ชนทั้งไก่เวียดนาม ไก่พม่านะคะ ไปเลี้ยงในชนบท เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ผสมกับไก่ชนไทย ก็ได้ไก่ลูกผสมที่มีลักษณะอย่างที่ผู้เลี้ยงต้องการ ลูกผสมที่ได้ก็ขนาดเล็กลง แล้วก็มีไก่ตัวไหนที่มีคุณลักษณะตามต้องการก็จะถูกคัดเลือกเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์เอาไปชนชนชนะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ต่ออะไรแบบนั้นนะคะ รุ่นลูกมาก็จะมีลักษณะต่อๆกันมาตามที่ค่านิยมในช่วงนั้นนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยลักษณะภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้ในด้านของการบริโภคกันบ้าง ไก่ชนเนี่ย ก็เป็นไก่พื้นเมืองหนึ่งนะคะ ก็จัดเป็นไก่พื้นเมืองที่มีเนื้ออร่อย เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายเพราะว่าเขาก็จะมีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม มีความอดทนได้ดีใช่ไหมคะ เขาก็สามารถทนต่อสภาพแล้งแค้นในชนบทได้ดี อาหารก็ กินอาหารอะไรอะเมล็ดธัญพืชที่เกษตรกรมีนะคะ ก็โดยเฉพาะ ข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วก็ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านเขาก็จะมีการนำสมุนไพรมาให้ไก่มาดูแลไก่ของเขาบ้าง ดังนั้นเนี่ย ไก่ชนเนี่ยเขาก็จะนำมาเลี้ยงผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็ด้วยความเขาเขาเป็นไก่พื้นเมืองเนาะเขาก็สามารถฟักไข่ขยายพันธุ์เองได้ตามธรรมชาติ ออกลูกออกหลานมาได้ตามธรรมชาติไม่ต้องไปดูแลประคบประหงมมากนัก มีสัญชาตญาณในการรักษาตัวรอดจากศัตรูต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความต้านทานต่อโรคและพยาธิภายนอกต่างๆ ได้ดีกว่าไก่ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ในปัจจุบันการเลี้ยงไก่ชนเนี่ยก็แยกออกได้หลายประเภท ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่างๆ ตามความนิยมนะคะ อย่างเช่นเลี้ยงเพื่อการค้า โดยที่ไก่ที่แบบลักษณะดีมีลักษณะต้องตามตำรา หรือว่า ชนเก่งชนะนะคะ เขาจะถูกคัดเลือกมาเป็นพ่อพันธุ์ แล้วพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็จะมีราคาที่สูง สูงถึงสูงมาก ว่ากันเป็นล้านเป็นหลายหลักสิบล้านก็มีนะคะ เอาละในเมื่อไก่เขาสวย ไก่เขามีลักษณะดี เขาก็มาทำเป็นพ่อพันธุ์ ในในตอนหลังเทคโนโลยีพัฒนาเขาก็ขายเป็นน้ำเชื้อนะคะ ก็ไปไปเพื่อไปแพร่พันธุ์ให้ได้รุ่นลูกที่เก่งๆตามพ่อเขาต่อไปนะคะ ก็แล้วรุ่นลูกนี่ก็จะถูกนำไปแข่งขัน ดังนั้นในอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เนี่ยก็ค่อนข้าง เป็นฟาร์มขนาดใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับฟาร์มที่เขาเอาจริงเอาจังแล้วเขาก็มีสายพันธุ์ที่ดีนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ ดังนั้น ไก่ชนที่ผ่านการคัดเลือกสายพันธุ์แล้วก็ฝึกฝนมาแล้วเนี่ยราคาเขาจะมีตั้งแต่หลักหมื่น แสนไปจนถึงกระทั่งหลักล้านอย่างที่บอกไปนะคะ มูลค่าธุรกิจโดยรวมก็ว่ากันเป็นหมื่นล้านบาทต่อปีนะคะ และไก่ชนไทยเนี่ยได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เอาเป็นว่าเราก็ได้รู้จักความเป็นมาของไก่ชน กันแล้วนะคะ ว่ามีความเป็นมากันมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นภูมิปัญญาไทยที่เราได้สืบทอดต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลานจนถึงปัจจุบันค่ะ